อ่ะมา
ไหนวะ
คนจับทอง
ไหนวะ
ได้เฉยดูทอง
ไหนวะ
อะไรอ่ะมันลึกขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไมโดนแต่เม็ดมันวะ
เม็ดอะไร
มันจะเป็นแบบแกนๆม้วนๆอยู่จ้ะ
เป็นม้วนๆนะจ๊ะ
ม้วน เป็นม้วนมาจากไหนวะ
ได้ส่วนลดนี่ซื้ออันนี้เลย
โอ้เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว นี่กูโชคดีหรือโชคไม่ดีวะเนี่ย
อ่ะ
ต้องซื้อนะ
ต้องมาซื้อเสียตังค์อีกเหรอ
แต่อันนี้ก็จะไม่ได้ร่วมรายการกับพวกทองแท่งนะคะพี่
เอาเปิดจะลดอันนี้ไง
ไม่ร่วงไหม
นี่ไงทองแท่งดิ
เคยเห็นแต่ในคลิปอ่ะเขาทำมาออกไม่ได้กูออกได้ไงวะ
ไหนเอามาลองดิ
เอาไปยัดใส่ที่เดิมก่อน
อันนี้เป็นส่วนลดซื้อเพชรค่ะพี่
ซื้อเพชร
ซื้อเพชรลด 2,000 บาท
ค่ะ ซื้อเพชร
หมดเขตวันไหนคะ
เอาไหมใครจะเอา
เอาไปยัดเข้าเหมือนเดิม
30 พฤษภาเอามานี่ก่อนเอามานี่ก่อน เผื่อเอาไปซื้อแหวน
อ่ะมึงต้องขอบคุณกู มึงต้องขอบคุณกู
กูจะเก็บไว้ซื้อแหวน
พี่ลองดิได้ไหม
มันยัดไม่ได้
อ้าวทำไมหนูทำได้อ่ะ
ไม่ยัดลงไปอ่ะ
อ๋อเออเขาต้องเข้าทางไหน
เดี๋ยวมันแตก ต้องให้เขาใส่
ก็แค่เปิดอันนั้นออก